วันนี้เราก็มาเที่ยวพูลวิลล่า Plubpla Samut แถวอัมพวา เป็นไงภายในห้องเดี๋ยวเราพาไปชมกัน โอ้ว้าผิงผิง เป็นไงเดี๋ยวเราพาไปชมในห้องกัน ห้องก็เป็น หนึ่งที่นอนพร้อมสระว่ายน้ำในตัว อันนี้เป็นประตูทางเข้าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้ก็ เอาไว้ดูทีวีพักผ่อน ส่วน อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนอนก็ไม่เล็กเกินไปขนาดกำลังพอดีกระทัดรัด เดี๋ยวเป็นไงเราไปดูในส่วนของสระว่ายน้ำกันพาไปซิผิงผิง สระว่ายน้ำเป็นไง นี่ สระว่ายน้ำเป็นแบบนี้ อลังการ สวยงามเลยสระว่ายน้ำ มีอ่างให้แช่น้ำ ชิลๆอันนี้จะเป็นในส่วนของ ห้อง อาบน้ำ ห้องน้ำ อันนี้เป็นประตูทางเข้าห้องนอน ราคานี้ 3,000 นิดๆแต่เจ้าของร้านใจดี เจ้าของที่พักใจดีลดให้เหลือ 2,900 บาท วันนี้เราก็มาในวันที่ 14 เมษายนสงกรานต์พอดี หลังจากพาไปชมห้อง ในช่วงเช้าอันนี้เป็นช่วงเย็นเราก็จะพาไป ตลาดน้ำอัมพวาอยู่ใกล้ๆ ประมาณ 15 นาทีก็ถึง ก็มาถึง ตลาดอัมพวาผิงผิง เป็นไงเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ข้างในก่อน เร็วๆคนข้างหลังไป ริมน้ำ ตลาดอัมพวา ลมเย็นสบายมาก แล้วเราก็อยู่กันที่ ตลาดน้ำอัมพวาคนเยอะดีจังวันนี้ ผิงผิง หนุกไหม ไป เดินกัน อันนี้ปลาของจริง
ก๋วยเตี๋ยวจ้า ตรงนี้ร้านไปเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือเราอร่อยนะจ๊ะ เรามีกะเหลาข้าวเปล่าข้าวหมูตุ๋นน้ำจิ้มน้ำยาปลาทูลวกจิ้มยันโลข้าวเตี๋ยวตีนไก่
ได้ไอติมมาแล้วหนึ่งถ้วย
ทำไมมันมีหูด้วย
ไอติมกระต่าย
อีโอ ไม่นานไม่นาน
ว้าว บรรยากาศสวยมาก
เอาขึ้นทั่วไป
โอเค ตัวเบลอเลยสัตว์ประหลาด มา คือเรืออะไรผิง
ไม่
แปลกประหลาดกว่าเขาเพื่อนเลยเรือ
เฮ้ยมีบ้านจิ๋ว
เหมือนเรือบ้านเลย แต่มีคนอยู่ข้างในเลย
บ้านจิ๋วอ่ะเห็นไหมมันเป็นบ้านจิ๋ว
บ้านจิ๋วไอ้ มูลนิธิชัยพัฒนา ข้างในเป็นอะไรผิง เรือนไทย ข้างในเป็นอะไรผิง
หยุดก่อนป้า
รู้แล้ว
อ่านไปก่อน
อ๋อข้างในเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นเรือนไทย เป็นสวนพักผ่อน
บ้าน
ร้านชาญฉลาด หาขนมหวานกับกาแฟ กินอาหารริมน้ำขนมจีนแกงไก่ ลมเย็นสบาย
เขาไม่ยอมบุกเขา
นี่ไงเมื่อกี้เขาโบกมือแล้ว เมื่อกี้มีเด็กโบกแต่ผีเอามือลง เอาเลย เอาเลยผิง
เห็นไหมบอกเลย
ถ้าเขาโบกกลับมานะ ได้ปลาไปเลยดูดิว่าเขาจะโบกไหม ได้ปลาไปอีกครึ่งตัว
สองตัว
โอ้เดี๋ยวนี้มีสะพานมีไฟด้วย
เดินดีๆไม่เอาเดินบันได
ผิง อย่าเอียงนะกล่องเขาบอกไป กินเนี่ย
บอกเห็น
โรงหนังส่วนตัวผิงผิง นี่ก็เป็นเช้าวันที่2ก็ไม่ได้ทำอะไร นั่งเล่นน้ำกัน
โอ้ยที่ก็เย้
เล่นฟอง ดูฟองลอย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  ไม่เอาผิงแล้วละผิง เจ็บไหม
อะไรเนี่ย ตามกด มาที่กกอกเรียนที่กกอกที่เอากกอกแล้วที่กกอกแล้วที่กกอก ก็ขอจบคลิปตอนเพียงเท่านี้ ก็เจ้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พิงเป็นบาเดียด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บาย กลับบ้าน
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ ถ่ายรูปให้หน่อย